ณบริษัทใหญ่ใจกลางเมืองมีพนักงานหนุ่มคนหนึ่งชื่อพี่นัททำงานอยู่ที่นี่มานานหลายปีพี่นัทเป็นคนขยันขันแข็งตั้งใจทำงานและมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมงานเสมอแต่ถึงแม้ว่าพี่นัทจะทำงานอย่างเต็มที่เขาก็ยังไม่ได้รับการยอมรับจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานเท่าที่ควรแถมยังถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่บ่อยครั้ง พี่นัททำไมรายงานของพี่ถึงได้ช้าแบบนี้หัวหน้าพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ ผมขอโทษครับหัวหน้าพอดีช่วงนี้งานมันเยอะมาก ผมเลยทำไม่ทันพี่นัทตอบด้วยความรู้สึกผิด งานเยอะก็ต้องทำให้ทันสิครับ นี่มันเป็นหน้าที่ของพี่หัวหน้าพูด พี่นัทรู้สึกน้อยใจที่หัวหน้าไม่เข้าใจและไม่เห็นใจเขาเลยแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเขาเป็นเพียงพนักงานตัวเล็กๆที่ไม่มีอำนาจอะไร วันหนึ่งพี่นัทได้พบกับพี่หน่อยเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่ลาออกจากบริษัทไปเมื่อหลายปีก่อนพี่หน่อยเล่าให้พี่นัทฟังว่าตอนที่เขาทำงานอยู่ที่นี่เขาก็เคยเจอเรื่องแบบเดียวกับพี่นัทแต่เขาตัดสินใจลาออกเพราะทนไม่ไหวกับสภาพแวดล้อมที่ทำงานที่นี่ พี่นัท ผมว่าพี่ลองพิจารณาเรื่องลาออกดูนะครับพี่หน่อยพูดด้วยความเป็นห่วง ผมก็เคยคิดเรื่องนี้เหมือนกันครับ แต่ผมไม่รู้จะไปทำอะไรพี่นัทตอบ พี่นัทมีความสามารถหลายอย่าง ผมว่าพี่น่าจะลองไปทำธุรกิจส่วนตัวดูนะครับพี่หน่อยแนะนำ พี่นัทเริ่มคิดถึงเรื่องที่พี่หน่อยพูดเขาเริ่มมองหาโอกาสที่จะทำธุรกิจส่วนตัวและในที่สุดเขาก็ตัดสินใจลาออกจากบริษัท พี่นัทเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆของตัวเองเขาใช้ความรู้ความสามารถที่สั่งสมมาจากการทำงานมาพัฒนาธุรกิจของเขาและในที่สุดธุรกิจของเขาก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆผมมีความสุขมากที่ได้ทำในสิ่งที่ผมรักพี่นัทพูดกับตัวเอง ผมไม่ต้องทนกับความกดดันและการเอารัดเอาเปรียบอีกต่อไป ผมได้เป็นเจ้านายตัวเองและผมก็สามารถสร้างรายได้ได้มากกว่าตอนที่ผมทำงานอยู่ที่บริษัทอีกด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการถูกเอารัดเอาเปรียบในที่ทำงานเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและเราไม่ควรทนกับสถานการณ์แบบนี้ ถ้าเราพยายามแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีแล้วไม่สำเร็จเราอาจจะต้องพิจารณาทางเลือกอื่นเช่นการลาออก การลาออกอาจเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากแต่ถ้ามันจะทำให้เรามีความสุขและมีชีวิตที่ดีขึ้นมันก็เป็นการตัดสินใจที่คุ้มค่า เหมือนกับพี่นัทที่ตัดสินใจลาออกจากบริษัทและไปทำธุรกิจของตัวเองจนประสบความสำเร็จ ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้คือ อย่าทนกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ให้โอกาสตัวเองได้ทำในสิ่งที่รัก ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่การได้ทำในสิ่งที่เรามีความสุข หวังว่านิทานเรื่องนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่กำลังเผชิญกับปัญหาในการทำงานนะคะ